นอนไม่หลับเลยพี่เจเมื่อคืน
โอ้ยก็ต้องดูอะแต่ว่าเขาเสียดายเลย คือรู้นะเขาสู้ไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่ซิตี้กำลังแย่ไอเราก็แบบอยากเห็นเกมที่มัน มันดูดูดี ซึ่งถามว่ามาตรฐานมันก็ มันก็ดีกว่าเล่นกับทีมเล็กๆอ่ะพูดตรงๆ แต่วันนี้พอจะบอกเล่นกับทีมเล็กๆเดี๋ยวคนก็หัวเราะอีก เพราะว่าเชียร์แมนยูคือโอ้โหเราใส่เสื้อมาด้วยคือ เราก็อยากเห็นรายละเอียดเกมที่มันเล่นแบบ เข้มข้นอ่ะในเชิงแท็กติกอ่ะแต่ว่าอโมริมมันหน้าเดียวไงพอมันหน้าเดียวปุ๊บแม่งก็ปัญหาเดิมๆคือดูไปปุ๊บก็จะเห็นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็โดนอยู่ดีนะครับก็เลยอยากจะเล่าให้พวกเราฟังว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ของปีศาจแดงซึ่งถ้ามันยังวนลูปอยู่เนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นยังไงว่ากันไปนะแต่ในเรื่องของแนวทางเป็นสิ่งที่ผมอยากจะคุยให้พวกเราฟังในคลิปนี้มากกว่าครับ
เอาจริงเนี่ยแมนยูเริ่มต้นเกมผมว่าเร้าใจนะครับตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยก็เดินเข้าใส่เลยก็เล่นเอาซิตี้เนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทันเหมือนกันแต่ปัญหาคือในช่วงก่อนจะเสียประตูแรกเนี่ยแมนยูดันไม่คมพอกับโอกาสที่มีและก็เป็นเรื่องเดิมๆครับบุกเขาแทบตายสุดท้ายเสียประตูง่ายๆซึ่งทุกลูกที่เสียทั้งสามประตูคือเกมรับที่มีปัญหาในการประกบคู่ต่อสู้ทั้งหมดเลยเพราะว่าผู้เล่นที่เข้าไปทำประตูของซิตี้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งศูนย์ ของทางฟิลโฟเดนแล้วก็ลูก สองศูนย์ สามศูนย์ ของเออร์ลิงแฮลันด์โอเคในช่วงท้ายเนี่ยเข้าใจได้นะครับพอโดนนำปุ๊บแมนยูก็ต้องเปิดใส่พอหลังมันลอยเนี่ยโดนโต้ทีเดียวก็เป็นเรื่องแล้วคุณภาพของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็ต้องยอมรับว่านี่อาจจะไม่ใช่ช่วงที่องค์ประกอบทีมของซิตี้ดีที่สุดเพราะว่ามีตัวเจ็บเป็นสิบคนแต่พอจัดตัวลงไปแล้วเนี่ยสู้กันไปสู้กันมาปัญหาของแมนยูก็คือคุณภาพตัวรุกมันไม่ได้จริงๆทั้งตัวหลักที่ตอนนี้เนี่ยโอเคคุณย่าเจ็บไปแต่ก็ยังไม่เห็นว่าเอเบอร์โมจะเชื่อมต่อกับเบนจามินเชสโก้ยังไงแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เชสโก้แม่งเหมือนตัวตลกเลยเพราะว่าจังหวะการวิ่งหน้าลายแล้วก็หลังลายจังหวะของเขายังไม่เข้ากับทีมไม่พอการเลือกให้บอลหรือจ่ายบอลจากด้านข้างที่มีริมเส้นอย่างดอกูแล้วก็มัสราวีผมบอกเลยว่าคุณภาพมันไม่ได้เลยแล้วก็จังหวะในการเลือกที่จะออกบอลจ่ายบอลเนี่ยคู่ต่อสู้เดาทางง่ายมากอันนี้ยังไม่รวมเรื่องของความไม่ชัวร์ในการที่จะเล่นผิดพลาดของตัวเองด้วยและพอหลังจากโดนนำเนี่ยสิ่งเดิมๆของแมนยูก็กลับมาครับจากที่บีบไล่บอล pressing เสร็จปุ๊บเจอซิตี้ตัดได้เอาเล่น counter pressing แย่งคืนกลับมาพยายามเข้าหาบอลเร็วทุกๆคนมีความกระหายก็ช็อตเลยครับแล้วก็กลับมาเล่นคือ compact อยู่ในแดนแล้วก็ไล่เนี่ยไล่ไม่สุดแตกต่างกับซิตี้นะครับตอนนำ สามศูนย์ เนี่ยพวกเขายัง pressing แดนบนอยู่เลยเพราะเขารู้ว่าแมนยูเนี่ยสไตล์ผู้เล่นไม่ชอบการโดนเร่งจังหวะในการออกบอลหรือว่าจ่ายบอลเพราะปัญหาหลักก็คือการลำเลียงบอลที่เจอคู่ต่อสู้กดดันพยายามจะเข้ามาแย่งเนี่ยการแกะบอลที่เรียกว่าการแก้ press จากแดนหลังไปกลางกลางไปหน้าไม่มีความ smooth เลย pattern และก็รูปแบบมันหายไปหมดและก็กลายเป็นเรื่องเดิมๆว่าไม่รู้แมนยูเล่นสไตล์ไหนจะรับก็รับไม่สุดจะรุกก็รุกไม่เต็มแล้วที่เป๋ไปใหญ่เนี่ยนะครับพอหลังจะโดนขึ้นนำไอ้ตำแหน่งที่ยืนตอนแรกเนี่ยผมว่ามันก็ยังพอไปได้ก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นอูกาเต้กับทางบูโน่ที่จะคอยเชื่อมเกมกับทางอามัดดิยาโลแล้วก็เอเบอร์โม ส่วนด้านข้างริมเส้นเนี่ยก็ยังเป็นหน้าที่ของมัสราวีและก็ดอกูซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีทางรุ่งแน่นอนครับที่คุณจะเอาแบ็กซ้ายไปเล่นแบ็กขวาเพราะว่าพอคุณต้องฝากความหวังในการแจกจ่ายบอลหรือขึ้นเกมทางริมเส้นคุณภาพทั้งดอกูแล้วก็มัสราวีเนี่ยมันไปไม่ได้คราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าอีรอบเดิมอ่ะบูโน่ก็ต้องออกไปช่วยละซ้ายทีขวาทีปัญหาคือพอบูโน่ออกจากพื้นที่ตรงกลางอ้าวแล้วใครช่วยอูกาเต้อูกาเต้ยืนคนเดียวก็ไม่ไหวแล้วพอบูโน่ต้องไปออกบอลเล่นด้านข้างหรือแม้แต่อามัดดิยาโลแล้วก็เอมเบโมต้องฉีกตัวไปด้วยเพื่อไป overload เกมก็คือพยายามถ่ายเทกำลังของผู้เล่นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพื่อเอาชนะริมเส้นของซิตี้ทีนี้แผงมิดฟิลด์ครองเกมไม่ได้เละไปกันใหญ่หนักเลยครับเชสโก้ก็หายไปจากเกมเพราะว่าบอลแทงทางลึกมันก็ไม่มีมัวแต่จะไปตะบี้ตะบันเปิดจากริมเส้นแล้วมันก็เปิดไม่ได้หรือบางครั้งจะเปิดได้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการตั้งป้อมโยนเข้าไปกองหลังของซิตี้ก็เห็นหมดแล้วแล้วกว่าจะกลับมายืนตำแหน่งกันได้เนี่ยให้เหมือนตอนออกสตาร์ทที่ดูดีก็คือช่วงหลังที่เสียประตูที่สามไปแล้วคือเกมมันขาดไปแล้วถึงจะกลับมาเล่น formation เดิมแล้วการเปลี่ยนตัวสำรองปวดหัวปวดตับสุดฤทธิ์เลยนะครับเอาคอบบี้เมนูแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายลงทั้งที่จริงเนี่ยคุณต้องการประตูแล้วคุณโดนนำสองลูกดันเปลี่ยนสองผู้เล่นที่ไม่ได้เห็นทิศทางเลยว่าจะกลับเข้าสู่เกมยังไงหรือแม้แต่สองตัวหลังที่ลงไปในช่วงสิบนาทีสุดท้ายก็เป็นคาซิมิโร่และก็โจชัวเซิร์กซีเอาจริงมันเห็นเลยครับว่าการเปลี่ยนสำรองลงไปเนี่ยมันแทนที่ตัวหลักไม่ได้ฉะนั้นบอลของแมนยูไม่มีทางครับที่จะแก้เกมแล้วเห็นผลเพราะว่าชุดออกสตาร์ทเนี่ยมันไม่ได้ชิงความได้เปรียบซิตี้ได้เลยนี่ขนาดซิตี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แย่นะครับพวกเขาแพ้ก่อนหน้านี้สองเกมแล้วก็มีแพ้คาบ้านด้วยแต่แมนยูที่ดูสภาพจะดีกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นสุดท้ายมันชี้ชัดแล้วครับว่ามันตายด้วยวิธีการที่รูเบนอโมริมเนี่ยไม่ได้พลิกแพลงเกมเลยส่วนตัวผมว่าโค้ชทุกๆคนเนี่ยเวลามันกดดันประสบการณ์อายุยังน้อยไม่เคยเจอเวทีใหญ่เนี่ยไอ้เรื่องของการที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมเห็นครับอโมริมหันไปมองทีมงานโอ้โหบอกเลยว่ามันไม่ได้ช่วยให้ตัวเขาดีขึ้นทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้นเพราะว่าสถิติในเกมเนี้ยมันฟ้องนะครับที่ผมบอกว่าซิตี้ไม่ได้ดีกว่าแมนยูเนี่ยเพราะว่าโอกาสในการยิงซิตี้จบที่สิบสามครั้งแมนยูจบที่สิบสองมันต่างกันเพียงแค่ครั้งเดียวโอเคโอกาสแมนยูในช่วงที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการที่บอลซิตี้นำไปแล้วและเขาก็ถอยไปแพ็คเกมรับเพื่อรอจังหวะในการที่จะโต้กลับแต่ถ้าเกิดไปดูความเฉียบขาดตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าการครอบครองบอลเนี่ยแมนยูจ่ายบอลไปสี่ร้อยแปดสิบเก้าครั้งซิตี้จ่ายบอลสี่ร้อยสิบสี่ครั้งอันนี้มันยืนยันได้เลยว่าถ้าเป็นบอลสไตล์เป๊ปเนี่ยต้องครองบอลเยอะกว่าคู่ต่อสู้และก็ต้องกดคู่ต่อสู้ให้ตายแต่ซิตี้เลือกที่จะเล่นเอาผลแต่เป็นผลที่เกือบจะถล่มแมนยูมากกว่าสามเม็ดด้วยซ้ำเพราะว่านอกเหนือจากสามประตูที่ได้เนี่ยเขาพลาดโอกาสทองอีกสี่ครั้งถ้าเกิดไม่พลาดเลยเนี่ย เจ็ดศูนย์ นะครับฉะนั้นปัญหาใหญ่ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้ารูเบนอโมริมยังจะเล่นด้วยแผนหน้าเดิมซึ่งผมเชื่อว่านักบอลที่คุ้นเคยกับเขามาเนี่ยก็เริ่มจะรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรอยากจะขึ้นเกมแบบไหน เอาจริงขึ้นชื่อว่านักบอลอาชีพในเกรดยุโรปเนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับที่จะใช้เวลาในการจูนกัน สี่สิบห้าสิบ เกม แต่ได้ผลการแข่งขันที่มันแกว่งไปแกว่งมามันสะท้อนให้เห็นแล้วครับว่าระบบหลังสามที่วิงแบ็กมันต้องมีความเก่งกาจเนี่ยโค้ชอย่างโมริมไม่สามารถรีดศักยภาพผู้เล่นที่มีอยู่ได้ฉะนั้นเมื่อเกมรุกไปไม่สุดแล้วเสียบอลกลางทางนี่แหละครับคือแผลที่โดนคู่ต่อสู้ทิ่มแทงไม่นับรวมเกมรับที่ต่อให้มีผู้เล่นในโซนเกมป้องกันที่อยู่ในกรอบเขตโทษมากกว่าของซิตี้สุดท้ายคุณก็ยังเสียประตูดีในเรื่องของสมาธิแล้วการปล่อยตัวประกบที่หลุดหลวมและพอจะไปเอาคืนปั๊บจะไปฝากความหวังกับการขึ้นเกมริมเส้นวิงแบ็กก็จ่ายบอลยาวไม่ได้วางบอลก็ไม่แม่นก็กลายเป็นจุดเดิมครับก็คือตัวรุกทั้งเอมโบโมทั้งบูโน่ทั้งอามัดต้องถอยลงไปสร้างสรรค์เกมหรือว่าโยกตัวเองไปช่วยทางริมเส้นมันก็เลยกลายเป็นไอ้พวกตัวรุกพวกเนี้ยที่มันควรจะเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยมันต้องถอยตัวเองเพื่อมาจัดการทำหน้าที่แทนดอกูแล้วก็มัสราวีและไอ้ตัวพวกมัสราวีกับดอกูมันก็ขึ้นไปเล่นข้างบนคราวนี้มันก็คือเหมือนการเปลี่ยนวิธีคิดนะครับคือมึงออกบอลไม่ได้เดี๋ยวกูไปจ่ายให้เองแต่พอกูจ่ายให้มึงปุ๊บมึงก็ทำไม่ได้อยู่ดีผมเลยแค่จะบอกว่าต่อให้เป็นกองหน้าระดับโลกคนไหนก็ตามไปยืนก็เป็นสากกะเบือเพราะว่าวิงแบ็กของแมนยูมันไม่ได้เก่งพอและปัญหาคือผมเชื่อว่าอโมริมก็มองออกนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ตัวคุณเนี่ยดันอีโก้สูงแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ระบบหลังสามที่คุณทำเนี่ยอนาคตมันจะดีแน่แต่มันก็ตลกสุดๆเพราะว่าปัจจุบันมันแย่ขนาดนี้แล้วอนาคตที่รออยู่มันจะดีได้ยังไงพูดไปทุกวันนี้เชียร์ไปทุกวันนี้ก็ยังมองไม่เห็นภาพว่าต่อให้เติมผู้เล่นในตลาดซื้อขายรอบหน้าเดือนมกราคมและมันจะดีขึ้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้แบบไหนใครเห็นภาพแตกต่างจากผมช่วยตอบที
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ